สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาครั้งแรกกับเกม The World Hardest Game เวอร์ชัน2 นะครับเวอร์ชัน2 ส่วนเวอร์ชัน1นั้นมันก็เคยผ่านไปแล้วครับแต่ยังไม่ได้ลง เราจะมาลงตั้งแต่เวอร์ชัน2แล้วก็เริ่มกันเลย New Game Continue Begin เริ่มได้ เนี่ยมาปุ๊บเราจะเป็นไอ้สี่เหลี่ยมๆอะไรก็ไม่รู้หลบหลบ เก็บเหรียญให้ครบแล้วแล้วก็ไปสีเขียวอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับแล้วเราก็จะผ่านง่ายๆครับตอนแรกอะมาตอนหลังๆแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันยากขนาดไหน เฮ้ย นี่ครับด่าน2ผ่านไปแล้วครับมาถึงด่าน3เฮ้ยนี่ เราต้องใช้ step fast ครับ step ความเร็วไปแล้วไปแล้วนี่ เย่ อ้าวลืมไปครับเราต้องกลับไปที่จุดเขียว ไปเร็วไปเร็วเอ้ยหลบ เสียวเสียวมากเสียวมาก ไปแล้วไปเอ แล้วก็มาถึงกระดาน4ครับ โอ้ด่าน4จะไปยังไงวะเนี่ย จะไปเอ้า ตายไปหนึ่งแล้ว ถ้านับได้ก็นับไปเลยนะครับว่าตายไปกี่ตัว มันไปแล้วเราก็เตรียม ไปด้วย เราจะไปด้วยอุ้ยเสียวตู เสียวหลังเสียวสันหลังกำต้องไปนั่งเก็บมันใหม่อีกแล้วเอ้าไม่น่าโดนเอ้ย แล้วเราไปทางบนกันบ้างเอ้ย ดี เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว หรือเปล่า นี่ครับดูนะครับพอมันไปเราก็ไปแล้วครับแล้วเราก็ขึ้นอย่างเงี้ยเป็นสเต็ปเฮ้ยอย่ามาอย่า เข้ามา เราหลบได้แล้วเราก็ไปเลย มันไม่ทันนะเอ้า แล้วเราก็ไปตามมันเฮ้ยเสียว เสียวสลังนี่เสียวเฮ้ยยัง เฮ้ยยัง เย่รอดแล้วครับ แล้วก็มาคาติดที่ E เหมือนข้างบนเดะเลยนะครับลองสังเกตดู ปัญหาคือเราจะไปยังไง นั่งคิดแป๊บ โอเคพอนึกออกแล้ว รู้สึกจะไปอย่างนี้นะครับ มองไปปุ๊บเราก็ไปเลยไปเลยไปเลยหลบมันหลบมันเฮ้ยไปได้แล้ว เย้ ต่อกันเลยกระดาน5โอ้โห พระเจ้าอะไรวะ ไปเลยไปแล้วไปเลย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย อะไรเยอะแยะเนี่ย
หยิบโทรศัพท์นะ ไปหาแม่กัน
ครับ เฮ้ยหลบหลบหลบ ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว หลบได้ผมหลบได้ หลบไม่ได้โอ้ต้องไปนั่งเก็บเหรียญใหม่
กาก
ไป
ด่านนี้เยอะ
ตายไป13ชีวิตแล้ว หนึ่ง เอ้ยเยอะเยอะเยอะนี่โชคดีมันไล่ไม่ทัน
ฮัลโหลเจ๊
ไปข้างบนกันบ้างเอ้ย
เออเจ๊มาจะชวนเพื่อนรับทำงานได้ป่ะพรุ่งนี้
เอ้ยนี่ครับ ตอนนี้ง่ายๆครับสบาย
ได้ใช่ป่ะเพราะว่ามาจะชวนเพื่อนจะชวนฮะเพื่อนมาที่
ที่มันยากคือตรงนี้แหละครับตอนจะกลับไปอีที่นั่นอ่ะ
บ้านอยู่ตรงปั๊มบางจากอะเลยแมคโครไปหน่อยนึง
ขอนั่งคิดแป๊บนะครับว่าจะไปยังไง
นั่นแหละแต่ว่าเขาบอกเขาไม่มีรถไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตายนี่มันจะ
แล้วครอบครัวเลยใช่ป่ะ
แบบยังไงอะ ได้แล้วเราก็ต้องไปนั่งเก็บเหรียญใหม่อะ
ก็นั่นแหละเนี่ย
<laughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่เราขี้เกียจทำมากเลย
เนี่ยก็น่าจะ ได้ใช่ป่ะ สาม
เย้มาแล้วตบมือตบมือตบมือเฮ้ยเราต้องรีบไปครับ
โอเคแล้วอีกคนนึงก็คือที่มอนอ
เฮ้ยถึ
มาจะชวนมาไม่รู้มาเปล่าแต่ว่า
ง ทำไมมันยากอย่างนี้วะฮะ
จะชวนมาให้ได้อะ
เรามาความไปแล้วต้องไปเลยอ๋อ
โอเคนะ
ได้ไม่ทันกำมาทางนี้กัน ไปเร็วไปเร็ว
อ๋อ
ไปเร็ว
ก็เดี๋ยวต้องให้ป้าไป รับ
อีทุเรศเอ้ยทำไมมันยากงี้นะ
ฮัลโหลแม่
เอ้ย
พรุ่งนี้มาชวนเพื่อนรับมาได้ใช่ป่ะ
ยัง มาทางนี้กันนะหวังว่ามันจะไม่โดนเอ้ย
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวมาจะชวนเนี่ยที่อยู่แถวมอนอที่ป้าเคยไปส่งมา
ไปแล้ว ไปเร็วหนี อย่าตายนะครับขอแค่อย่าตายแค่นั้น
แล้วก็ตรงปั๊มบางจากอะที่มาเคยไปรับตอนมาไปทำงานอะ
พอมันมาแล้วครับพอมันมาแล้วก็เตรียมไปเลยไปเลย
นั่นแหละ จำได้ใช่ปะ
เย่ผ่านแล้วโอ้โหมาด่าน7อยากจะเลิก
ได้ใช่ปะ อ๋อแล้วเราส่งเขาได้ใช่ปะ
โอ้จะไปยังไงเอ้าอะไรเนี่ย
สี่ห้าคนเนี่ยส่งได้ใช่ปะ
เอ้านี่ เอ้ยไปแล้ว
เอารถไปสองคันใช่ไหม โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไม่จะชวนดูก่อน
เอ้ยไปเลยไปเลย
เขา
เมื่อจะถึงแล้วอ่ะ
บอกว่าถามแม่ก่อนว่าไปไหมถ้าไปได้เดี๋ยวเขาไปเขาบอก
เอ้ย เอ้าถึงแล้วอ่ะ เอ้าไอ้นี่นี่ งั้นเราต้องไปแบบ
มาก็บอกว่า
step เทพ เราจะไปแบบเทพกันนะครับไปเร็ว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 
นั่นแหละมาก็เลยบอกไปว่า งั้นมาก็ชวนแม่มาด้วยเลยเขาบอกให้ชวนแม่มาด้วยเลย
เอ้า
เดี๋ยวชวน
เครียดกระดาษนี้อ๋อ
เดี๋ยวชวนเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อะไรของมันเนี้ย
เดี๋ยวชวนไอ้แชมป์ด้วยเผื่อมันว่าง โอเคอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนอ่ะ
อยากจะฆ่ามัน เอ้า
วันนี้เหนื่อยก็ไม่ได้
อยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆเอ้ย
ไปโรงเรียนแล้ว หา อะไรทำเล่นวันนี้
พร้อมหยุดแล้วเราต้องรีบไป
อืมโอ๊ยตอนเย็นนู่นนะไปอะ
นี่เรามาจ่อใกล้ๆมาเลยครับจะได้รีบไป
อ๋อจะให้มาไปเลยใช่ป่ะ
ไปเร็ว
เดี๋ยวก่อน
อ๋อกำติด
อืมงานที่บ้านยังไม่เสร็จเลยนะ เดี๋ยว
โอ้ย
อืมเดี๋ยว
ไม่น่าเข้าใกล้เกินไม่ได้ได้แค่นี้
โอเคอ่าเดี๋ยวมา อืม
ไปเลยอ๋อติดอยู่ข้างบนนะเป็นไรของมัน
เดี๋ยวสักชั่วโมงเดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวทำซักรองเท้าตากผ้าอะไรเรียบร้อยก่อน อะไร
ไปแล้ว
ของไม้ด้วยของไม้ก็เยอะอยู่
ทำไม
ทำงานบ้านเสร็จก่อนเดี๋ยวไป
งั้นเราต้องไปข้างล่างแล้วล่ะครับ
เอาผมไม่ต้องห่วงวันนี้ไม้ไม่ไปเรียนไม้ว่าง
เอา เอา อุ้ยไปแล้วไปแล้วเราต้องรอดเราต้องรอดนี่รอดแล้ว
อยากกลับแล้ว อืมไปก็มันไปจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่อยไปก็ได้มัน
นี่ ต่อไปเราก็ต้องไปข้างบนแบบสเต็ป
เพราะมันเรียนเหมือนกันเสาร์อาทิตย์กับจันทร์ถึงศุกร์อะ
กำ ไปข้างบนก็ได้วะโอ้ยรูมันเล็กเกินไม่ไหว
อ่ะแม่แม่แค่นี้ก่อนนะ แม่แค่นี้ก่อนนะแม่ดูงานก่อน ครับผม
ไปยังไงนี่นะ ไปเร็วครับ
ยังคงบอกว่ารัก
ไม่ต้องมาร้องเพลงแถวนี
เธอยัง้
อัดอยู
แน่ใจ
่
ทำไมวะ
ไปเลยเฮ้ยมาไม่ผ่าน
เหรอ
โทษ ไปแล้วครับไปแล้ว
ซักผ้า
ถึงแล้วจะถึงแล้วอีเวน ไอ้เต้ ซิกแซกซิกแซกซิกแซก ซิกแซก จะซิกแซกผิดไหม พอมันปิดแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปเลยไปเลย ไม่คิดถึงแล้วอ่ะอ๋อ มันถึงแล้วนี่ มันหยุดไปแค่นี้ก็ กลับมาอีกทีโอ้ยนั่งคิดตั้งนาน เริ่มต่อแล้วมาปุ๊บไปเลยเอ้า กำลืมกดที่เกมครับมันเลยเดินไม่ได้ ไปเร็ว เอ้านึกว่าไม่โดนกำ เอ้านี่ เข้าไปทีละนิด ยินดีใส่ อ๋อ อุ้ยเยอะเดี๋ยว นี่ก็มาดีอุ้ยไม่โดน หนึ่ง สอง สาม เอื้อ ไปทีละนิดจิตแจ่มใส คุณว่างั้นต้องไปทีละสเต็ป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยหนี ไปเลย เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เยส จะไปยังไง โอ้โห มันเร็วมาก อะไรวะ อะไรเนี่ยจะเสียชีวิตแล้วนะเว้ย คนมันรีบอะผิดไหมฮะ โอ้ย อะไรหนาวะ เฮ้ยเครียดแล้วเว้ยเครียดแล้ว โดนได้ไงมองไม่ทัน อะไรวะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยไปเร็วไปเร็วทำไมอะคนเขาจะไป คนเขาจะไปหนักหัวใครอะฮะ อ้าว เครียดโว้ยเครียดแล้วเครียดแล้ว ไม่ทันครับหยุดก่อนครับเรามานั่งคิดกันก่อน อ๋อบรรลุแล้วแหมอย่างนี้นี่เองเขาดูนะครับสเต็ปเทพ ไปแล้ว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  เอ้าจะถึงแล้วอันนี้นี่ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ เอาใหม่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 เย้ นี่สุดเราเข้าไปได้แล้วประมือประมือ เย้ แล้วเราจะไปไงต่อ ลงไปเลี้ยวเลี้ยวขึ้น เว้ยเนยต้องมานั่งเก็บใหม่อีกแล้ว อะไรวะ เอ้ากำ เอ้าไม่น่ากดขึ้นเลยกำกดผิดโทษ เฮ้ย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  อะไรของมันนะ ไปแล้ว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  อะไรของมันนักหนาอะไรอะไรอะไรอยู่จะไปถึงแล้วจะอ๋อนี่102ชีวิตผ่านไป โอ้ยมานั่งเกี้ยกับไอ้ด้านี่ กำ มามา มา มา บอกให้มาไม่ได้หมายถึงมาชน หมายถึงมาท้าทายมานะฮะ เป็นอะไรมากวะฮะ ขอแค่ไปเก็บเหรียญแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งได้เราก็จะผ่าน วิ่งไปแล้ว เย่ ไปแล้ว จำลืมดู111ชีวิตเลขที่สวยงามยิ่งนัก ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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  ไปเร็วขอหยุดคิดแป๊บนึง โอ้ ดอจากเมื่อกี้ <coughs> น่าคิดมาแทบเกือบชั่วโมงในที่สุดก็คาดว่าคิดออกแล้วนะครับ เรามาเตรียมตัวไปไปไป ไม่ทันครับมันต้องไปด้วยความรวดเร็วความเร็วสูงความเร็วสูงอ่ะนี่ครับเนี่ยมันต้องมาอย่างนี้ครับ ครับ คราวต่อไปเอ้ยยัง เฮ้ยเฮ้ย ไอ ลูกเวนเนี่ยครับ <laughs> มันชอบมาชนเราตอนที่เรากำลังจะไปครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปแล้ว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  นี่ อย่างเทพครับ โอ้ย118ชีวิตแล้ว กับอีด่าน8ทำไมผ่านเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับไปถามคนสร้างเกมเอา นั่นไงอีลูกนั้นอีลูกเวนนั่นอีกแล้ว ไอเวน ไอเวน ไอเวนไอเวน นี่หลบได้หลบได้ไปแล้วไปแล้วนี่ครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เกลียดที่สุดเลยอีลูกเมื่อกี้ฮะมันเป็นไรของมัน ถ้ามันไม่มีลูกนั้นมันจะตายไหมฮะ นี่ผมหลบได้ครับผมหลบได้ กำกด ผมจะไปด้วยความรวดเร็วรวดเร็ว อะไรของมันวะฮะ129ชีวิตแล้วนะ เฮ้ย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  ไอ้โยมัมมัม มัมมี่ มัมมี่มามาต้มยำไวๆยำยำไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไวๆไปเร็วๆนี่ผมมาได้แล้วมาได้แล้วก็ตายครับเชื่อผม แต่ขอให้รอดเถอะผมขอร้องตรงนี้ ผมขอแค่ที่เดียว ถ้ารอดตรงนี้ได้โอ้โห ถ้ารอดด่านนี้ได้ผม จะดีใจมากครับจะตบมือแบบดังๆมากเลยครับเอาละครับเรามาลุ้นกันครับ1 2ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย ไม่ทันครับ เป็นเตี้ยอะไรของมันฮะไปเลยไปเลยไปเลย ผมไม่น่ารีบเลยโอ้นั่นไงเห็นไหมครับไม่น่ารีบโอ้ยอะไรของมันนะมันจะรีบไปไหนจะรีบมาทำไมอ้าวนี่ ทนได้ไงผมก็ไม่ทราบมันไม่ทราบอีลูกเวนอีกเลยไอ้ลูกพวกเวนไอ้ลูกเวน ไอ้ลูกบอล มัน ถ้าไม่มีมันจะ มันจะยากเลยนี่สมชื่อมาแล้วครับ The Hardest World ยากที่สุดในโลก ไปแล้วนี่ผมมาได้แล้ว ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วเฮ้ยผมไปแล้ว เยโดมาแล้ว อุ้ยหูอ้าวกำ แล้วจะไปยังไงเอ้า พอมันลงไปเราก็ลงตามมันนะครับ จะไปยังไงวะ ไปอย่างนี้เหรอ อะไรวะ คิดหนักแล้วครับ <laughs> ไปไม่ได้เฮ้ยหลบเข้ามาหลบเฮ้ยเข้ามาเข้ามา อีเวนไม่จะไป ไปเข้าไปไปเข้าไปไปเข้าไป ไปเข้าไปเถอะข้าพเจ้าขอร้อง151ตัว152ชีวิตแล้ว153แล้วครับ โอ้โหมัน100ชีวิตเฮ้ย ไอ้นี่ จะฆ่ามัน ใครมันสร้างวะฮะเกมเนี้ยอยากรู้จริงๆต้องใช้ปัญญาในการผ่านนะครับไม่ใช่ใช้กำลังอย่าใช้อารมณ์นะครับอย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์คุณจะไม่มีสมาธิในการคิดแผน อย่างผมเนี่ยครับ <laughs> เริ่มโมโหแล้ว ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วอ๋อ ครับรอลอยลูกนี้ลงไปแล้วเราก็ลงตามไปครับเก็บเหรียญแล้ว ไม่มันเดินเร็วจังวะฮะเฮ้ยเก็บแล้ว มันไม่หวังมันจะตายไหมฮะ มันจะตายไหม เฮ้ย อ๋อรู้แล้ว วันนี้พร้อมไปเราก็ลงไปเลยนี่เอ้ากำ นี่พอมันลงไปเอ้า อีลูกบอลมหากาฬ ลูกบอลมหากาฬลูกบอลมหากาฬล่ะถ้าไปเมื่อกี้ทันผมมีโอกาสรอดแต่พอรอดแล้วเราก็จะตายอีก ไม่รู้เพราะอะไรลงไปเร็วลงไปเร็วลงไปแล้วเนี่ยลงไปแล้วมันไม่รอดอ่ะ อ๋อเราต้องวนเอ้าไอ้นี่ย้อนกลับมาทำไมเนี่ย นี่เราจะก็อยู่แค่นี้ครับ คิดแผนเราต้องกดไปด้วยแล้วเราจะตายเอา มันก็บิด no โอ้ยยังไม่ได้1 ใน 5เลยครับเพิ่งจะด่าน9เฮ้ยหนีหนีมา ทำไมวะฮะ ทำไมมันยากอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาก็เลี้ยวแล้วทำไมไม่เลี้ยววะ เฮ้ยเลี้ยวหนี ลงแบบเทพผมลงไปแล้วก็ลงไปแล้วเฮ้ย จะเข้าตรงกลางแล้วอ่ะโหจะรอดแล้วเฮ้ยมาแล้วนี่ นี่โอ้ไปเราก็ไปเลย นี่ไอ้ลูกนั่นอีกแยะ มันเป็นอะไรมากนะฮะไอ้ลูกนั่น เอ้า เฮ้ย ไปแล้วครับผมไปแล้วผมไปแล้ว โอ้มันจะขึ้นแล้ววะมันจะ อะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวไม่ทัน อะไรวะ191ชีวิตนะครับจะ200ชีวิตเพราะอีสองด่านเมื่อกี้ ไม่ใช่สองด่านเมื่อกี้ครับไอ้ด่านเมื่อกี้กับด่านนี้นะครับเสียชีวิตไปเยอะเลยเฮ้ย ไม่ ไอ้เวรเอ้ย อี อยากจะฆ่ามันผมอยากจะฆ่ามัน196ชีวิต เฮ้ยรอดแล้วเอ้า ลงแล้วเริงเกินไปครับพลาดเลยเอากำ ตอนนี้198ชีวิตนะครับอีกถ้า210ชีวิตเมื่อไหร่ผมจะเลิกเล่นทันทีครับผมไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วไปแล้วเอ้าตายที่เดิมอีกแล้ว หนีหลบได้ครับผมหลบได้ ผมเทพครับผมหลบได้ ไปแล้ว กดผิดอีกแล้ว200ชีวิตแล้วเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เอ้านึกว่าทางใหม่กามโทษเอ้า203ชีวิตแล้วอีก7ชีวิตผมจะรอดหรือไม่คุณต้องมาลุ้นกับผมเฮ้ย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 ผมรอดแล้วเฮ้ยหรือเปล่า อีลูกนั้นมาผมต้องหลบแบบแต่พอหลบแล้วผมก็ไปโดนอีกลูกหนึ่งอ่ะ ให้ผมทำยังไงอ่ะฮะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ลองเลาะขอบข้างบนดิ นี่เลาะขอบข้างบนเอาอีลูกเป็นเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามาโอ้โหเสียวมาก เสียวมากเฮ้ย ขอด่ามันสักคำไอ้เตี้ย ไอ้เวรอีกหนึ่งชีวิตแล้วผมจะเลิกทันที210ชีวิตแล้วครับเพราะฉะนั้นไปแล้วครับบาย